จิมจุ้ยเอื้องกูลเพ็ญชาวัฒนกิจครับรับบทเป็นจืดครับผม
จืด รับบทเป็นจืด
น้องจืด
ใช่ครับ
จืดเนี่ยเป็นยังไงของในเรื่องคนเป็นเป็นอะไรของในเรื่องเนี่ย
จืดเป็นเพื่อนพระเอก
อ๋อ เป็นเพื่อนพระเอก
ใช่ครับสั้นๆเลย
อื ม แล้วรับบทรับบทอ่าเขาเรียกว่าบทเนี้ย มันเป็นยังไง คนที่ชื่อจืดเนี่ย
คือ จืดเนี่ย จะเป็นคนที่มึนอึนซึนแค่นั้นเลยครับ
อ๋อเหมือนกับชื่อ
ถูกต้องเลยครับ
ว่าจืดเนี่ยเหรอ
จืดใช่ครับ
อืมแล้วทำไมต้องเล่นคู่กับ ลูกของพี่ส้มเช้ง
มันมี something
อ่า
เอ้ ย
แต่ว่าถ้าอยากรู้ต้องไปดู
อ่า
อ่า นะครับแต่ว่าเรามี something กันแน่นอน
มี something กันแน่นอน
ถูกต้อง
ต้องไปดูว่าเขาจะจิ้นกันยังไงคู่พระรองเนาะ
น้องจืดน้องจืด
น้องจืดอันต่อเลยจ้ะ
ต่อเนื่องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโยกพัชรพรคงสุวรรณค่ะรับบทเป็นชมพู่ค่ะ
นี่ เขาเรียกว่าสวยไม่ทิ้งแม่เลย
นี่
เนี่ยครับลูกสาวของพี่ส้มเช้ง
ครับผม
ของเรานี่เองนะครับล่าสุดก็ประกาศว่าจะปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
ค่ะ
เออเพิ่งเปิดเอง
อ๋อเหรอเปิดเพิ่งเปิดใช่ไหม
เปิดค่ะเพิ่งเปิด ใช่
น้องหยกเล่นเป็นเล่นเป็นใครคะ
ชมพู่ค่ะ
เล่นเป็นชมพู่
ใช่
อืม
ชมพู่เป็นเป็นเพื่อนของน้ำแข็งนะคะเป็นเพื่อนนางเอก โอ้
โอ้โห กูก็มองอยู่ตั้งนาน
เดี๋ยวฝั่งนี้ก็เชียร์กันจังเลย
ปิด ปิดซะอย่างนั้น ปิดซะอย่างนั้น อ่ะต่อเรื่องต่อเรื่องน้องหยก
เป็นเป็นเพื่อนของน้ำแข็งค่ะแล้วก็แบบจะเป็นคนที่รักแล้วก็ support เพื่อนมาก
อ๋อเป็นเพื่อนของนางเอกของเรา
ๆใช่
ใช่ครับผม
อืม
ต่อกันเลยฮะ นางเอกของเราจ้ะ
สวัสดีค่ะหลินมาลิน
วันนี้ วันนี้ เอฟ ซี มากันเยอะเลย
ก็ ในเรื่องรับบทเป็นน้ำแข็งนะคะก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ทำงานในห้องแลบวันๆไม่ค่อยเจอใครเท่าไหร่
และความรักเนี่ยเขาเรียกว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับหนังเรื่องนี้
คือด้วย
ให้แขกผู้มีเกียรติได้รู้จักครบทุกคนก่อนไหม
ยังยังยังจะถามเลย
ใครที่ถ่ายอยู่นะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครที่กำลังถ่ายทอดสดหรือว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ
ผมเป็นพิธีกร
ยังไงคุณเข้ม
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าพี่ผมไม่ตรงปกไม่ได้นะ พี่แป้งฝุ่นใส่ฟิลเตอร์ฮะฟิลเตอร์ทุกคนต้องใส่นะครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมเข้มหัสวีร์ครับรับบทเป็นมีนครับ
เสียงดังๆและเข้มหัสวี
อันนี้ไม่เคยเป็นอะไรปะเนี่ย
มึงไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์นะขอโทษนะ
โอ้โหอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ยวีดวีดวีดยังไม่ได้เข้าไปดูสักคนเลยนะ
<laughs> คุณเข้มเป็นพระเอกเรื่องนี้ เรื่องความรักยังไงไปติดตามในหนังแต่พี่เข้มเนี่ย
ครับ
ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
เออ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่เข้มจ๋ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ไม่ใช่รู้สึก
พี่ใหญ่ไม่ไม่แนะนำก่อนเหรอหรือว่าให้ผมพูดไปก่อนเลย
คุณพูดไปก่อนเลยใช่เลย
พูดไปก่อนนะก็มีโอกาสได้ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ในวันนั้นก็ป่วยด้วย
อ่า
แต่เราอยากอะความอยากอะเรามันราชาเพลงท่อนอยู่แล้ว
นี่
พี่สำรวยรักชาติเสนอมาผมก็ สนอง
อ่า
ลองดูครับ
เราก็สนองนี้
สนองให้
เตรียมตัวยังไงบ้างพี่ในการมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์
ผมเก่งอยู่แล้ว
อ่า
ใช่
คุณ คุณเข้มครับ
เด็กปกติเขาคลอดลูกเขาจะร้องร้องยังไงพี่ตอนคลอดร้องไง
อูแวอูแวอ่ะ
ตอน ตอนตอนคลอดเนี่ยจะร้องแวแว
อืม
แล้วคุณออกมาคุณร้องยังไง
โดเรมีฟาโซลาทีโด
โอ้
ผมเลยอ่ะ
คุณคุณคุณเชื่อไหมครับว่า คุณเป็นพระเอกที่กวนส้นตีนมาก
ออกสื่อนะ บูลลี่นะครับเข้าข่ายเข้าข่ายด่าโดยตรงนะฮะ
ไม่ตั้งแต่กูใส่ฟิลเตอร์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เข้มนะมึงนะ
โหนกระแสไหมพี่กับผมอะ
โอ้ยไม่ต้อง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 คุณเข้มครับ
ครับ
หนังเรื่องนี้ตรงกับคุณยังไงตรงนิสัยตรงกับคุณไหม
ค่อนข้างตรงครับผมด้วยเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่ไม่อยากไม่อยากมีลูกเพราะว่าด้วยด้วยสภาพสภาวะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมี พี เอ็ม มีโรคอะไรที่เรายังตั้งตัวไม่ทันแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรเรากลัวว่าลูกของเราจะต้องมาเจอแบบที่เราเจอ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ตรงกับคือความอบอุ่น ก็คล้ายๆกันกับตัวของตัวละครมีน มีนก็จะขาดความอบอุ่นในเรื่องของคุณพ่ออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณแม่เป็นคนเลี้ยง
อืม อืม
แล้วก็ ในแนวคิดของเขาเขาคิดว่าเขาคงคิดไม่ออกว่าจะเป็นพ่อในรูปแบบไหนก็เลยไม่อยากมี
อืม
จนกระทั่งมาเจอกับนางเอกเรื่องราวก็ได้เกิดขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเล่าไม่ต้องเดี๋ยวเข้าไปดูเลย
เอาให้จบตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวเล่าฟัง
ไม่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 อย่าอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
อยากให้จบตรงนี้เลยอ่ะ
แล้วได้ข่าวว่าผมนั่งคุยกับคุณเนี่ยคุณเข้มหัสวีร์ครับ
ครับ
คุณบอกว่าตอนแรกคุณไม่รับปากที่จะเล่นเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า ทำไม ถึงรับปากแล้วก็เฮ้ยมาเล่นจนได้
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้เล่นเพราะว่าด้วย เลือกที่จะไม่เล่นกลัวว่างานมันจะซ้อนเพราะผมยังมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกสองเรื่องก็เลยปฏิเสธไป
อ๋อ
แล้วทีนี้เจ๊ใหญ่ก็ไปมูไปแบบขอพรอะไรเงี้ยไปขออะไรไม่รู้อะแล้วก็ดู
จริงเหรอ
ดูเนี่ยเออ ว่ามันต้องเป็นผมเท่านั้น
ไม่มี
มันมีที่ มาที่ไปยังไง
ไม่ ไม่ใช่ ตอนแรกเนี่ยเขาจะเอากล้องห้วยไร่นะครับที่จริงๆเนี่ยเขาไม่เอาคุณนะเขาจะเอากล้องห้วยไร่
ไม่มีตัวอย่างดีๆแบบอื่นยกขึ้นมาแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นกล้องห้วยไร่
ไม่เบื่อไม่เมา
ไม่ก็ ช่องก็เลยช่องก็เลยติดต่อมาว่าอยากให้เล่นด้วยบทด้วย
เออ เออ
ด้วยความแปลกใหม่ที่เข้มอาจจะยังไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ครับก็เลยรีบเคลียร์ละครที่ถ่ายอยู่ให้จบเพื่อที่จะมาใส่ใจในเรื่องของการทำงานและรายละเอียดในในในตัวละคร
โอ้โหสุดยอดจริงใจจริงมันสุดยอดมากๆเสียงตบมือให้เข้มอีกสักครั้งครับนี่ตอนแรกเขาจะไม่รับนะ
ครับผม
แล้วก็เขาจนต้องยอมเห็นว่า